ปัจจุบันการทำศัลยกรรมความงามไม่ใช่แค่เรื่องของผู้หญิงอีกต่อไปครับ ผู้ชายหลายๆคนก็อยากจะดูดีขึ้น อยากหล่อขึ้น เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าใบหน้าที่ดูดีสร้างโอกาสที่ดีให้กับชีวิต โดยไม่จำกัดเพศครับ สวัสดีครับ หมอโฮป นายแพทย์อธิคมถนัดพจนามาศศัลยแพทย์ตกแต่งกับ Channel Dr. Hope Plastic Surgery ครับ ในปัจจุบันมีคุณผู้ชายจำนวนไม่น้อยที่อยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดูดีขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น เพื่อสร้างโอกาสต่างๆในชีวิตให้มากขึ้น การทำศัลยกรรมก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้น ให้หล่อขึ้น และการทำศัลยกรรมที่นิยมทำกันมากในผู้ชายก็คือการเสริมจมูก ซึ่งมีความนิยมไม่แพ้ในผู้หญิงเลยครับ แต่ว่าการเสริมจมูกในผู้ชายก็ไม่ได้เหมือนกับในผู้หญิงไปทั้งหมดครับ ผมก็เลยอยากจะฝาก 7 เรื่องควรรู้เมื่อคุณผู้ชายอยากเสริมจมูก ซึ่งผู้หญิงก็จำเป็นต้องรู้ครับ จะได้ไม่ผิดหวังเมื่อคิดจะทำครับ เรื่องควรรู้ 3 ข้อแรกจะเกี่ยวกับเรื่องของรูปทรงจมูกครับ รูปทรงของจมูกเป็นจุดที่สำคัญมากที่จะทำให้ใบหน้านั้นดูเป็นผู้ชายหรือว่าเป็นผู้หญิงครับ การจะทำจมูกให้ออกมาหล่อหรือออกมาสวยจำเป็นจะต้องรู้และเข้าใจในเรื่องของสัดส่วน มุมและก็รูปร่างของจมูกครับ เรื่องควรรู้เรื่องที่ 1 ก็คือมุมระหว่างหน้าผากและสันจมูกหรือว่า nasofrontal angle ในคนผิวขาว มุมนี้ในผู้ชายควรจะอยู่ที่ 120-130 องศา ส่วนในผู้หญิงควรจะอยู่ที่ 115-125 องศา จะเห็นได้ว่ามุมของผู้ชายจะกว้างกว่าของผู้หญิง พูดง่ายๆก็คือว่าสันจมูกตรงระหว่างหัวตาของผู้ชายจะเว้าลงไปน้อยกว่าของผู้หญิงครับแต่ว่าในคนเอเชียจะมีมุมที่กว้างกว่าตัวเลขนี้เล็กน้อยครับ เรื่องควรรู้เรื่องที่ 2 ก็คือมุมระหว่างจมูกกับปากบนหรือว่า nasolabial angle จริงๆมุมนี้ไม่ได้วัดระหว่างจมูกกับปากบนโดยตรงครับ แต่ว่าจะวัดระหว่างจมูกกับเส้นแนวดิ่งของใบหน้า ซึ่งในคนผิวขาวมุมนี้ในผู้ชายควรจะอยู่ที่ 90-95 องศา ส่วนในผู้หญิงจะอยู่ที่ 95-100 องศา สรุปง่ายๆก็คือว่าจมูกของผู้หญิงจะมีลักษณะเชิดขึ้นมากกว่าผู้ชาย แต่ว่าการทำจมูกในคนเอเชียจะทำให้มุมนี้แคบกว่าคนผิวขาวเล็กน้อย เพราะว่าคนเอเชียจะไม่ชอบจมูกที่เชิดขึ้นเหมือนจมูกหมูครับเรื่องควรรู้เรื่องที่ 3 ก็คือแนวสันจมูก ในผู้ชายแนวสันจมูกเมื่อมองจากด้านข้างควรจะตรง ส่วนในผู้หญิงจะโค้งเล็กน้อย หรือที่ชอบเรียกกันว่ามี slope ซึ่งแนวสันจมูกนี้จะสัมพันธ์กับจุดที่เรียกว่า supra tip break ครับ โดย supra tip break คือตำแหน่งที่อยู่ระหว่างสันจมูกและปลายจมูก ในผู้หญิงควรจะโค้งเล็กน้อยทำให้ปลายจมูกดูพุ่งขึ้นมา แต่ว่าในผู้ชายจะไม่ควรมีลักษณะนี้อยู่ สันจมูกควรจะตรงลงมาเสมอกับปลายจมูกครับ และข้อควรรู้ 3 ข้อแรกที่ผมพูดไปก็คือจุดแตกต่างในเรื่องของทรงจมูกของผู้ชายและผู้หญิงครับ ถ้าสนใจคลิปความรู้เรื่องการทำศัลยกรรมตกแต่ง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆจากหมอโฮปครับ อีก 4 เรื่องที่ควรรู้ต่อจากนี้จะเกี่ยวข้องกับโครงสร้างของจมูกครับ โดยโครงสร้างของจมูกผู้ชายจะมีจุดที่แตกต่างจากของผู้หญิงอยู่หลายๆส่วน ซึ่งมีผลต่อการเลือกใช้เทคนิคในการผ่าตัด จุดแตกต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่พบเป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่ได้พบในทุกคนนะครับ เรื่องควรรู้เรื่องที่ 4 ก็คือเรื่องของฮัมป์หรือว่าความนูนตรงสันจมูกครับ โดยส่วนใหญ่แล้วฮัมของผู้ชายมักจะใหญ่กว่าผู้หญิง ทำให้ในผู้ชายบางคน การลดฮัมด้วยการตะไบอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ จะต้องใช้การต่อกระดูกออกครับ เรื่องควรรู้เรื่องที่ 5 ก็คือเรื่องของกระดูกฐานจมูกครับ โดยส่วนใหญ่แล้วกระดูกฐานจมูกของผู้ชายมักจะกว้างกว่าของผู้หญิง การที่กระดูกฐานจมูกของผู้ชายกว้างกว่าทำให้เวลาที่จะต่อกระดูกฐานจมูกเพื่อยุบให้แคบลงในผู้ชายก็มักจะยุบน้อยกว่าของผู้หญิง ก็คือว่าเมื่อยุบแล้วก็จะยังคงให้มีความกว้างอยู่บ้าง ไม่ควรทำให้เรียวเท่ากับจมูกของผู้หญิงครับ เรื่องควรรู้เรื่องที่ 6 ก็คือ จมูกของผู้ชายมักจะมีเนื้อที่หนากว่าผู้หญิง แต่ว่ามีความยืดหยุ่นน้อยกว่าทำให้การเสริมจมูกในผู้ชายให้โด่ง มักจะต้องใช้กระดูกอ่อนที่แข็งแรงมากในการปรับโครงสร้างภายในให้โด่งขึ้น เช่นการใช้กระดูกอ่อนจากซี่โครงเป็นต้นครับ เรื่องควรรู้เรื่องที่ 7 ก็คือ ปีกจมูกครับ ผู้ชายมักจะมีปีกจมูกที่กว้างและหนากว่าผู้หญิงอยู่แล้ว ดังนั้นการตัดปีกจมูกของผู้ชายก็มักจะไม่จำเป็นต้องทำให้เล็กเท่ากับของผู้หญิง เช่นเดียวกับการต่อกระดูกฐานจมูกครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ 7 เรื่องควรรู้เมื่อคุณผู้ชายอยากเสริมจมูกครับ ซึ่งจะทำให้ได้จมูกที่ดูดีหล่อเข้ากับใบหน้า และผู้หญิงก็จำเป็นต้องรู้ครับ เพราะว่าผู้หญิงก็ต้องอยากได้จมูกที่ดูสวย ดูไม่แข็งหรือดูเหมือนจมูกผู้ชายครับ ถ้าสนใจสาระความรู้เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมตกแต่ง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆ จากหมอโฮปครับ ฝากติดตามเพจ Dr. Hope Plastic Surgery และเว็บไซต์ drhopeplasticsurgery.com ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนะนำกันมาได้นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการให้ผมประเมินแนวทางการทำศัลยกรรม สามารถที่จะแอดไลน์ Official ที่ @DrHope หรือว่าคลิกตามลิงก์ใน description ได้นะครับ และถ้ามีคำถามอะไรถามมาในคอมเมนต์ได้ครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ